ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
วี เจ จัดให้
จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแลงมาได้ แลงมาได้ว่าไม่มีอะไร
โอ้แค่เห็น teaser ก็รับรองว่าวันนี้พูดคุยกันสนุกสนานแน่นอนนะฮะและนั่นคือตัวอย่างมิวสิกวิดีโอเพลงคาหนังคาเขานะครับจากน้องๆวงหลังสวนขอต้อนรับครับสวัสดีครับ
เย้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ ย
แหมวันนี้ก็ถือว่าศิลปินของเรามากันครบทีมมาก
อืม
หกหนุ่มด้วยกัน
ก็ต้องขอบคุณนะฮะทีมงานที่ติดต่อวงน้องๆน่ารักน่ารักมาให้เราได้คุยกันนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะอ่ะเริ่มต้นกันเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนอื่นจะให้น้องๆเนี่ยแนะนำตัวดีกว่าว่าตัวเองเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็ตำแหน่งอะไรนะจ๊ะอ่ะเริ่มจากนะคะพี่แป้งนี้เลย
เริ่มจาก
อ่ะ ขอไมค์ด้วยนะคะ
โอเค
จ้า น้องอะไรจ๊ะ
สวัสดีครับน้องเนทครับ
จ้า
น้องเน
น้องเนทตำแหน่งอะไร
ท
อ่าตำแหน่งมือคีย์บอร์ดครับ
ลูก มือคีย์บอร์ด อ่า
น้องเนทคีย์บอร์ดนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ น้องนนท์นะครับผม
น้องนนท์
อ่า
มือกลองครับ
มือกลอง
มือกลองนะคะอืม
อ่าต่อไปครับ
สวัสดีครับน้องเต้ครับตำแหน่งมือเบสครับ
อ๋อน้องเต้มือเบ
อ่าน้องเต้
ส
ก็ตัดผมน่ารักนะลูกนะตรงเนี้ยเออ
อืมเดี๋ยวพี่จะตัดบ้างนะ ตัดแล้วดูน่ารักค่ะ
<laughs> ค่ะ อ่ะ กีตาร์ของเราบ้างด้านนี้
ครับ สวัสดีครับ ผมนัทมือกีตาร์ของนะครับ
อื
โอเค
ม น้องนัทน้องนัทน้องนัทนะคะ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมเจมส์มือกีตาร์ครับ
อ๋อน้องเจมส์
น้องเจมส์นะแล้วก็ด้านนี้ของเราบ้างนักร้องนำมันเองกับน้อง
ครับ สวัสดีครับ ผมรุ่งนักร้องนำวงหลังสวนครับ
อ๋อทั้งหมด่
นี
หกท่านด้วยกันรวมตัวเป็นชื่อวงว่าหลังสวน
ค่ะ อืม
ครับผม
เห็นบอกว่ายังเรียนกันอยู่เลยมัธยมป่ะ
ค่ะ
ใช่ครับมัธยมครับ
จริงเหรออยู่โรงเรียนอะไรอย่าบอกนะว่าโรงเรียนเดียวกันหมดเลยอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ทั้งหมดครับ
อ่ะฮะ
ค่ะ
แบ่งครึ่งกันครับผม
แบ่งครึ่งกันอ๋
แบ่งครึ่งกัน ฮับฮับ
อ ค่ะ ค่ะ
มีใครน้องรุ่งเรียนอยู่โรงเรียนอะไรลูก
ผมอยู่โรงเรียนละแมวิทยาครับ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดชุมพรครับ
อ๋ออยู่ชุมพรหลังสวนชุมพร้อ๋อก็เลยตั้งชื่อวงหลังสวนเดี๋ยวเราคุยกัน
ชุมพรโอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมีใครอยู่โรงเรียนเดียวเขาอีกไหม
มือ
อ่า
ค่ะค่ะ
กลอง
นนท์ครับ
มือกลอง
อ๋อ สองคน
สองคน
แล้วก็พี่นัทครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าเป็นอดีตครับ
พี่นัท
เป็นอดีต
อดีตนะฮะ
อ๋อ
เคยเรียน ครับผม
แสดงว่านัทจบไปแล้วสิ
ค่ะ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่ที่เหลือแล้วครับ
อ๋อนะคะ
ผมเรียนอยู่สวนศรีวิทยาครับ
น้องน้อง อ๋อเหรอก็อยู่
ครับอยู่
อยู่ด้วยกันสามคนด้านนี้
ที่เดียวกัน อ่ะอย่างนี้มาเจอกันได้ยังไงฮะ
ครับก็ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับ
อ่าอ่า
ค่ะ
แล้วก็เล่นดนตรี
อืม
ครับรู้จักกันด้วยดนตรีนี่แหละครับรู้จักกันเป็นนักดนตรีของโรงเรียน
อืม จ้ะ
ครับผมแล้วก็มาก่อตัวรวมกันแล้วก็เล่นงานออกงานเล่นคอนเสิร์ตไม่ไม่เป็นคอนเสิร์ตสิครับตอนนั้นเป็น
อืม
นักดนตรี
อืม
เล็กๆกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อกครับผม
อืมอืม
ค่ะ
อืมอืม
<laughs> ครับก็เวลาไปเล่นดนตรีก็
เออ
ออก คือใช้
ค่ะ
ชื่อเป็นในนามของโรงเรียน
ค่ะ
อือฮึ
ครับผม
อืม
ชื่อวงโรงเรียนเลยเหรอ
อ่าไม่ไม่ใช่ชื่อของโรงเรียนครับไม่ได้ชื่อวงของโรงเรียนเพราะว่ามีอยู่สองโรงเรียนแต่
อ๋อเวลาออกงานก็จะเป็น
ครับไปในนามของโรงเรียนก็
นารามของโรงเรียน
เป็นนามของโรงเรียนอืม
เอ่ยนามด้วยครับแต่ว่าใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งครับ
อันนี้รวมตัวกันครบหกคนหรือยังตอนณณตอนนั้น
อืม
ตอนนั้นก็ตอนนั้นมีห้า
มีห้าครับ
ค่ะ
ครับคนนี้เป็นน้องใหม่ครับ
อ๋อเพิ่งมาใหม
อ๋อน้องใหม่อ๋
่น้องเพิ่งมา
ครับผม
อ
ใหม่นะคะและ
น้องเล็กสุดเลยป่ะ
ถามนิดนึงใครใครแบบอายุน้อยที่สุดใน
เล็ก
เออเออยังไม่สุด
นี้คะ
<laughs> คนนี้แหละครับ
อ๋อ คืออายุเท่าไหร่จ๊ะ
น้องเนสอายุสิบหก
สิบหก ตายแล้
ได้ของขวัญวันเด็กยังลูก
ว เออ
ได้เอายังเหรอลูกเนาะ
สิบหกปี น้องเพิ่งจะใช้นายนะเนี่ยตายแล้วคุณตอนแรกเป็นเด็กชายนะ
ฉลองกันใหม่ไหมล่ะ
โอ้
ทีมงานขอเค้กก้อนหนึ่งสิฉลองหน่อย
เด็กมากเลยมองนี้แล้วก้าวใครอายุมากที่สุดคะ
ผมครับ
โอ้เท่าไหร่คะน้องนัท
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ด
มากแล้วเหรอ
อันนี้เยอะแล้วยี่สิบเอ็ด
อุ้ยตายแล้วดูดูเราสองคนเป็นผู้เฒ่าไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้คำว่าเราสองคนคุณคนเดียวพอนะคะเออนะ
โอ้ยตายแล้วเออทำไมถึงตั้งวงว่าหลังสวน ใครเป็นคนที่ตั้งใครเป็นคนตั้งชื่อ
ทำไม ทำไมถึงตั้งวงว่าหลังสวนคนตั้งชื่อก็คือผู้จัดการวงครับ
จ้ะ
ครับ
ครับ เพราะที่ได้ตั้งชื่อวงหลังสวนก็เพราะว่าทุกอย่างเกิดขึ้นที่หลังสวนครับ
อืม อืม
อืม
ครับเพราะว่าไปเจอไปเจอกันคุยงานคุยติดต่อพูดคุยกันก่อนที่จะมาทำวงก็คือที่หลังสวนหมดเลยครับ
อืม ค่ะ
อืมอืม
คือนัดกันที่หลังสวนเหรอคะ
อะไรนะครับ
หลังสวนนี่คือยังไงคะมันเป็น
อ๋อ คือหลังสวนที่เป็นอำเภอครับ
อ๋อเป็นอำเภอหลังสวน
อ๋ออำเภอหลังสว
ครับผม
เออื
น อ
ที่ชุมพรใช่
ม
ครับ
ไหมคะอ
ครับ
อันนั้นืเป็นจุดเริ่มก็เลยใช้ชื่อวงว่า
ม
ครับวงหลังสวนไปเจอ
หลังสวน
อืม
กันกับผู้จัดการวงครับคืออย่างนี้ครับตอนแรกก็อย่างที่บอกไว้ครับคือเล่นดนตรีของโรงเรียน
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เล่นรับจ็อบงานเล็กๆครับมีงานกินเลี้ยงงานสังสรรค์งานอะไรแบบนี้ครับแล้วก็เล่นเล่นมาได้สักระยะหนึ่งครับผมแล้วก็ไปเจอกันกับพี่ดีเจหนุ่มครับก็
อือฮึ อืม
อืม
เป็นดีเจอยู่ด้วยครับเป็นดีเจของที่นั่นครับของอำเภอหลังสวนครับผมแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้เจอกันพี่หนุ่มเป็นคนเข้ามาเปิดโอกาสให้กับผมและก็พี่ๆน้องๆในวงทุกคนครับ
อื
อืม
ครับผมได้รับโอกาสตรงนั้นก็เลยคว้าเอาไว้
ม อือฮึ
ครับผมพี่หนุ่มมาเจอวันนั้นก็เล่นงานกินเลี้ยงครับ
อืม
เล่นงานกินเลี้ยงในอำเภอละแม
อือฮึ
ครับผมแล้วก็มาเจอกันพี่หนุ่มเข้ามาพูดคุยกันโอเคตกลง ครับได้รับโอกาสตรงนั้นก็
อือฮึ
มีวงหลังสวนขึ้นมาจนถึงวันนี้ครับ
อืม
อืม
ก็เรียกว่าวงของเราเนี่ยตั้งขึ้นมานานหรือยังคะ
ก็ตั้งขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมของปีที่ผ่านมาครับก็ประมาณแปด
อืม
แปดเดือนกว่าๆแล้วครับ
โอ้ยังไม่นานมากเนาะ
นานไหมอะกว่าจะออกมาซิงเกิลนะครับตอนตอนแรกที่ตั้งแต่ที่ได้ชื่อวงออกมา
ครับก็ตั้งวงได้มาประมาณสองเดือนสองเดือนกว่าๆครับ
อืมอืม
อือฮึ
ครับแล้วก็มีซิงเกิลงานเพลงแรกครับ
ชื่อเพลงว่า
คาหนังคาเขาครับ
คาหนังคาเขา
อืมอ่ะถามน้องด้านหลังมาดีกว่านะคะ อย่างน้องเต้อ่ะขอไมค์ขอไมค์ให้น้องนิดนึงนะคะ เป็นไงบ้างคะได้มาร่วมวงกับวงหลังสวนวันนี้
ก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับพี่ๆ
ค่ะ อืม
ที่ดีครับ
อืม
น้องเต้เล่นอะไรนะลูก
เล่นเบสครับ
เล่นเบสเล่นเล่นมานานหรือยังคะน้องเต้
เล่นเบส
ก็ประมาณตั้งแต่มสองมสามครับ
ตอนนี้อยู่มอะไรลูก
มห้าครับตอนนี้
นี่อยู่มห้า
สามปีเองอืมได้ของขวัญวันเด็กยังลูก
อื ม
ยังครับ
<laughs> เด็กเนาะโอ้
เออ
ค่ะก็ถือว่าได้ร่วมกันแล้วก็สนิทสนมกันไหมคะสำหรับทุกคนในกลุ่ม
สนิทครับ
อืม
อืมอ่ะ
น้องๆดูเครียดนะคะ น้องๆอย่าเครียดนะคะใจเย็นๆนะคะ
น้อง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 
อันนี้น้องอะไรน้องนัทอ่า
น้องนัทบ้างน้องนัส อืม
เป็นไงบ้างคะน้องนัทความรู้สึกที่ได้มาร่วมวงแล้วก็ออกมาเป็นซิงเกิลของเราละ
พี่ใหญ่
ก็รู้สึกดีใจครับก็เหมือนผมมีความฝันว่าอยากจะทำมีซิงเกิลมีเพลงเป็นของตัวเอง
อืม จ้ะ
แล้วก็มีพอดีก็มีพี่พี่หนุ่มสารัตน์ก็เป็นผู้จัดการวงก็เขาก็ให้โอกาสเข้ามา
อืม
ก็ไม่นึกเลยว่าจะได้ทำในจุดๆนี้นะครับ
อืมอ๋อก็ดีใจก็ถือว่าอายุยังน้อยอยู่เลยอ่ะพี่เฟรนแล้วก็แบบมีเพลงออกมาแล้ว
อืม
อืม
ทุกคนเรียนอยู่ด้วย อย่างนี้เนี่ย เวลาออกงานทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยแล้วจะมีแบ่งเวลายังไงอะครับ
ค่ะ อืม
ใครใครใครดีใครดีอ่ะ
ครับ ก็แบ่งเวลานะครับตรงนี้ก็คือเรียนด้วยทำงานด้วยครับผมก็การบริหารเวลาก็จากที่เคยเป็นนักดนตรีเล็กๆของโรงเรียนก็พอมีวงแบบนี้มันก็ต้องรับภาระเพิ่มขึ้นครับ
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อืม
ก็ไปเรียนก็ไปเรียนตามปกติครับแต่พอตกเย็นเหมือนกับก่อนที่จะมีงานสัก สี่ถึงห้า วันครับก็จะมาพักกันที่บ้านของพวกเราครับตอนนี้มีบ้านแล้วครับเป็นบ้านหลังแรกของพวกเราชื่อบ้านหลังสวนเรคคอร์ดครับ
อืม ว้
หลังสวนเรคคอร์ดเลยเหรอ
ครับผม
าว
อื
ครับผมแล้วก็พาการบ้านนะครับงานที่คุณครูสั่ง
ม
ค่ะ
ครับผมก็เอามาทำที่บ้านหลังสวน
อืม
ครับผมแล้วก็
อืม
เวลาถ้าเกิดว่ามีงานออกคิวสัมภาษณ์ออกสื่อวิทยุอะไรเนี่ยครับก็จะขออนุญาตทางโรงเรียนครับคือทางบ้านหลังสวนเรคคอร์ดก็ทำหนังสือแจ้งขึ้นไปยังโรงเรียนครับ
อื
แล้วก็ขออนุญาตไปยังผู้อำนวยการครับ
ม โรงเรียนผู้อำนวยการ
อืม
ครับผมแล้วก็
อย่างเช่นเวลากลับดึกๆก็จะมีจุดรวมกันก็คือหลังสวนเรคคอร์ด
อืม
ครับใช่ครับ
ครับผม
โอ้น่ารักเนอะ
น่ารักเนาะเหมือนเป็นเป็นบ้านที่น้องๆได้มาทำงานเพลงกันได้มาร่วมทำกันบ้านเลยด้วยกันหมดเลยเออ
อืม อืมซึ่งทีมงานของเราแอบกระซิบมาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ชื่อวงหลังสวน
ค่ะ
ครับ
ชื่อวงอะไร
<laughs> ก่อนหน้านี้ชื่อวงอะไรครับ
วงปลายฟ้าครับปลายฟ้า
วงปลายฟ้า
วงปลายฟ้า
ครับชื่อน่ารักมากเลยใช่
อืม
ชื่อน่า
ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
รักเชียว
ชื่อดูหวานมากขัดกับลุคน้องๆมากเลยนะคะ
อืม เดี๋ยวพี่จะเอาไปตั้งชื่อวงพี่บ้าง
ลอยฟ้า ว่า
Friendship ปลายฟ้า
<laughs>
หวานไปหมดทำทำไมเป็นปลายฟ้าล่ะคะ
เนี่ยขนลุกไปหมดแล้วนะ
เออทำไมถึงเป็นปลายฟ้า
เอ้ยถ้าถ้าปลายฟ้ายังอยู่เนี่ยผมรุ่งปลายฟ้าครับ
เออ
ผมนัสปลายฟ้าครับ
<laughs>
เออแล้วคนนี้ไม่หาแล้วนี้
ค่ะ
ผมเต้ปลายฟ้า
เออ
ต้องเต้
น้องเต้ของพี
ต้องเต
่นะเอ้อ
ก็เลย มารู้จักกับผู้จัดการเขาเลยตั้งเปลี่ยนชื่อวงให้
ครับ
เป็นหลังสวน
อืม
ครับ
ศิลปินใต้เขาจะตั้งชื่ออะไรที่ เป็นท้องถิ่นของเขานะเป็นพื้นบ้านของเขาเช่น
อืมอืม
ขออนุญาตนะครับพัทลุง
ครับ
มีอะไรอีกล่ะ
อืม
มีอุ้ยมีหลายวง
ใต้ใต้เออ
ครับครับ
มีหลายวงใต้ๆหรือก็เนี่ยก็มีวงเนี้ยหลังสวน
เยอะๆอืม อืม
อืม
ก็คือแนวเพลงก็จะเป็นเอ่อเรียกว่ามีกลิ่นอายของความเป็นสำเนียงใต้อยู่ด้วยใช่ไหมคะสำหรับงานเพลงของเราอืม
ครับผม ครับ
ซิงเกิลแรกคาหนังคาเขา
ครับ
มาถึงซิงเกิลกันบ้างนะฮะเพลงนี้ใครเป็นคนแต่งครับ
เพลงนี้นะครับ คนเขียนเพลงนี้คนแต่งเพลงนี้ให้ชื่อพี่เสาครับพี่เสาห้าครับ
อืม อ๋อเหรอ
ครับ พี่เสาห้าเจ้าของผลงานเพลงแหล่งเจ้าเมืองครับที่เคย
แรงเจ้าเมืองอ๋
อ
ดังครับผมื
ม
อ
ค่ะ
เรารู้เลยมาก่อนเลยว่าว่าพี่สองห้าเป็นคนแต่งให้เราอะ
ก็
รู้จักกับพี่สองห้าส่วนตัวไหมฮะ
ไม่ไม่ครับ
อือฮึ
ทางผู้จัดการครับพี่หนุ่มครับรู้จัก
พี่หนุ่มอีกแล้วเหรอ
อืม
พี่หนุ่ม
รู้จักกันครับ
นี่พี่หนุ่มทำทุกหน้าที่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ตั้งชื่อวงให้นะฮะ
ค่ะ
จับมารวมตัวกัน
เออ
หาเพลงให้ด้วยนะฮะ
หาเพลงให้ด้วยอืมค่ะ
ครับผม
อืม
แนวเพลงเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับแนวเพลงเพลงนี้ก็เป็นเพลง แนวเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตใต้นะครับแนวเนื้อหาของเพลงก็
อืม
เป็นแนวรักที่ไม่สมหวังครับคือ
อือหือ
จ้ะ
อกหักครับโดน
อืม
หลอกให้รัก
อือหือ
ครับและไปมีคน
อืม
โถ
อื่นครับผม
นะ
ใสๆอย่างนี้ยังมีคนหลอกให้รักอยู่แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสินี่นี่แสดงว่าเคยอกอกหักกันหมดแล้วเหรอคะน้องเต้อกหักไหมคะ
อืม น้องเต้เคยไหมลูก
มีแฟนหรือยังลูกน้องเต้
ยังไม่มีครับ
เออ
เออยังไม่มียังไม่มีไม่มีนะเออ
และนี่คือตัวอย่างมิวสิกวิดีโอนะฮะเห็นบอกว่าเพลงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องถ่ายทอดอารมณ์แบบ inner ล้วนๆเลยยากไหมอะ
ครับเพลงนี้ก็ยากยากอยู่นะครับต้องเข้าให้ถึงอารมณ์ของเพลงครับพี่
มันมีท่อนฮุก
แนว
มันมีท่อนฮุกท่อนหนึ่งซึ่งทีมงานขอมาก
ค่ะ
อยากให้พี่แบบลองร้องในมุมของตุ๊ดดู
เออลองเป็นมุมอารมณ์แบบปลายฟ้าเธอ
อารมณ์แบบ บอกอารมณ์แบบเป็นที่ปลายฟ้า
เออเป็นชุดปลายฟ้าหวานหวาน
มันช่างแบบบาดใจเหลือเกินเพลงนี้
เออ
เพลงนี้เป็นซิงเกิลช้าๆ
ค่ะ
ครับ
ระหว่างช้ากับมันๆโอ้ปกติวัยรุ่นเขาจะเล่นแบบโอ้แม่บนเวทีเขาจะใส่ไหม
ครับ
อันไหนถนัดกว่ากัน
โดยส่วนตัวผมนะครับก็ พอๆกันนะครับเพลงช้า
อือหือ
อืม
กับเพลงเร็วแต่ถ้าพูดถึงความสนุกก็ต้องเป็นเพลงเร็วอยู่แล้วครับครับ
อ
อืมื
มค่ะ
ท่อนฮุกที่มันโดนใจกระแทกใจที่ร้องบอกว่า
ยังไงยังไง
จับได้คาหนังคาเขา
ครับ
ไหนเธอจะตอบยังไง
ครับ
ใช่ไหม
แต่จะร้องแบบแนวหวานๆไม่ใช่เหรอคะ
เดี๋ยวสิพี่จะให้น้องรุ่งสอน
เออ
จับได้คาหนังคาเขานะเธอเนี่ยไหนเธอจะตอบยังไง ลองฟังดู
จับได้คาหนังคาเขา
ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้ว่าไม่มีอะไร
เอาล่ะ
เสียงเหมือนใน เอ็ม วี เลยอ่ะเนาะ
นะ
อืม
แต่ละอารมณ์เหมือนโดนแบบแฟนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยจับได้แฟนมีคนอื่นอ่ะอ่า
ค่ะ ใช่ไหมใช่ไหมนะคะ รู้สึกว่าแบบถ่ายทอดออกมาได้แบบ inner มากส่วนตัวเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตเราไหมคะน้องลุง
เคยมีไหมไม่ไม่เคยมีครับพี่
เออ
แล้วก็มันก็
เดี๋ยวทำไมเพื่อนๆต้องยิ้มด้วยคะเพื่อนๆยิ้มอารมณ์เหมือนว่าเฮ้ยเฮ้ยต้องมีอะต้อง
จะยากหน่อย
เต้
มีอะอะไรอย่างเงี้ย
เต้มีอะไรเต้ต้องเล่าให้พี่เพนฟัง
เต้ไหนเมาให้พี่ฟังสิลูกยังไง
ไม่มีใครรู้หรอก True Vision เอง
เออ เออ
ออกอากาศเนี่ย
ได้ยิ้มงี้หมายความว่าไงมีไหม
ทั่วประเทศเลยเร็วๆ
ไม่ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
จริงเหรอเอาดีๆแล้วขำทำไมอะลูก
เออไม่มีอะไร
หรือว่าเคยไปทำเขา
เออ
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อไม่เคยไม่เคยเป็นเพื่อนกัน
อ๋อไม่เคยไม่เคย พี่หนุ่มเคยไหม
นะ
ไม่เคย
ไม่เคย นะคะ
มาถึงท่อนฮุกเพลงนี้ดีกว่า
ค่ะอืม
สอนพี่หน่อยสิน้องลุง
โอเคครับ
อ่ะน้องลุงน้องลุงขึ้นมาก่อน
ต้องเป็นอารมณ์ยังไงลูก
เอออารมณ์ต้องเป็นยังไง
อารมณ์ตอนนั้นก็คือจับจับติดคาหนังคาเขาก็คือตอนนั้นมีทั้งเสียใจทั้ง
เออ
เสียใจแค้น
แค้น
จ้ะ
ครับ อารมณ์โกรธครับผมเอาสักสามก็พอนะครับพี่
โกรธ เอาสาม
เออมา มันหลายอารมณ์เหลือเกินนะ
จับได้โกรธและแค้น
ครับผม ครับ
อ่ะ
สอนพี่หน่อย
อ่ะ จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
อ่ะโกรธแค้น
อ่ะ
โกรธ
ครับ
จับ โอ๊ยเธอ
ทีมงานเราให้กำลังใจเธออยู่นะ
ฉัน
รู้สึกกดดันใช่ไหม
บังคับด้วยอ่ะ ไม่มีไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมลูกไม่มีเนาะโอเค
อ่า
ไอทีสิ
ครับผมเอาใหม่นะ
อืม
จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้ว่าไม่มีอะไร
ฉันก็เป็นเหมือนนักร้องฝึกหัด จับได้คาหนังคาเขา ในเธอจะตอบยังไงคนเจ็บคือฉันใช่ไหม ใส่เธอถึงหน้าไม่อายแรงมาได้ แรงมาได้ว่าไม่มีอะไร
กรี
จำได้มากพี่ขออภัยบางทีพี่โน้ตอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปพี่ขออภัยเนาะพี่เกาะๆไป
๊ด แม่ แกเพราะว่าแกจะร้องแนวนี้นะ
ใช่ไหม
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปหนึ่งได้ไหมลูก
น้อง รับเข้าวงไหมลูก
ต้องเปลี่ยนด้วย
เข้าวง ฮะ
ปลายฟ้า
โอ้โหโอเคพี่เฟยนะถือว่าอารมณ์เนี่ยอย่างที่น้องบอกคือจะมีหลากหลายอารมณ์ในเพลงนี้ใช่
เออ <coughs> โอ้ยขออภัย
ครับ
ไหมคะแล้วก็
ครับผม
ตอนที่เราร้องเนี่ยคือเราก็คิดว่าเหมือนแบบเหมือนเราแค้นเขาจริงๆใช่ไหม
ครับเหมือนเจอสถานการณ์จริงๆครับ
อืมอืมอืม
เราเรานึกถึงอะไรอ่ะเราไม่เคยเจอนี่
เราเรา
เรานึกถึงเต้ไหม
ก็
เออ
เอ๊ะเต้อะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เออ
ไม่เขาก็จริงๆแล้วก็นึกถึงสถานการณ์ตรงนั้นครับคือเนื้อเพลงมันตีโจทย์แตกอยู่แล้วครับว่า
ยังไง อืม
จับติดคาหนังคาเขาเห็นแฟนเราอยู่กับคนอื่นแล้วเรา
อือหือ
อืม
ไปเจอไปเห็นตำตาครับพี่
อือ
อืม
ครับก็
หือ
ต้องมโนภาพเอาเองครับ
อือ
อืมค่ะหลัง
ครับผม
หือ
จากที่เราเห็นเนื้อเพลงเห็นเพลงมาละเครียดไหมคะกดดันไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวน้องเต้เอ้ยน้องลุงเนี่ยต้องต้องร้องเพลงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เออเครียดไหมเครียดไหม
ครับก็ประมาณหนึ่งแหละครับพี่เพราะว่าฟังจากนิโมครับ
ค่ะ
อือหือ
อืม
เป็นเพลงที่เขาที่พี่พี่เสาเขียนมาให้ครับ
พี่สองห้าเขียนอืม
จ้ะ
มีกีตาร์เสียงกีตาร์แล้วก็เสียงร้องทำนองครับก็มาฟังแล้วก็โอ้โหต้อง
อืม นะ
ต้องเอาให้ได้เหมือนเขานะใช่ไหมอ
ทำใจอยู่ช่วงหนึ่งครับ
เออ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 ืนานไหมนานไหม
ม
<laughs> ก็ฝึกร้องอยู่ประมาณอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆครับ
อืม
แล้วก็เวลาออกเล่นคอนเสิร์ตนะครับตอนนั้นก็นำไปร้อง
อืม
บ้างครับแล้วก็พอไปอัดไปบันทึกเสียงก็อีกเรื่องหนึ่งเลยครับพี่
อืม
อือหือ
เพราะว่าในชีวิตไม่เคยเข้าห้องบันทึกเสียงไม่เคยอะไรไม่เคยเจอกับไมค์ไม่เคยเจอกับ
เนาะ
อืมอืมอืม
อืม
มือเอ่อมิกแผงใหญ่ๆไม่เคยเจอครับพี่
จ้ะ ตื่นเต้นหมดเลยเนาะอ
ครับตื่นเต้นกดดันแล้วก็จริงๆแล้วเป็นคนที่เสียงนะครับจะแพ้แอร์
ืม
แพ้แอร์
ค่ะ
ครับผม
ปิดแอร์เลยฮะ
เอาไปปิดแอร์ให้น้องเลยนะคะตอนนี้
ปิดแอร์
นะ <laughs> อ๋อก็คือใช้เวลานานไหมคะในการอัดเพลงนี้ในในห้องอัด
ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆครับ
อืมก็ถือว่าถือว่าไม่นานด้วยเฟนเนาะใช่ไหมชั่วโมงกว่า
อืม ใครทำดนตรีอ่ะเพลงนี้
ครับ
ใครเป็นคนช่วยเรียบเรียงไหม
คน ผู้เรียบเรียงดนตรีก็คือพี่จอร์ดครับพี่จอร์ดดีเจสตูดิโอครับ
มา อ๋อเหรอมาช่วยน้องๆในเรื่องของดนตรี
ครับ
ครับ
แต่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าน้องๆเขามีประสบการณ์บ้างแล้วนะครับจากการเล่นเล่นตามร้านรับงานนอกอะไรอย่างเงี้ย
คือในห้องอัดน้องๆก็จะเข้าไปกันหมดเลยพร้อมกันหมดเลยป่ะคะ
ใช่เข้าไปตีพี่เนี่ยเข้าไปหมดเลย
ใช่ไหม อ่ะฉันไม่รู้ไงเอาแต่แยกใช่ไหมแยกอัด
แยกแยกแยกส่วนสิ
ครับ
อัดเสียงก่อนแล้วอัดดนตรีทีหลังอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ อัดดนตรีก่อนสิ
อ่ะเหรอฉันไม่รู้อ่ะ
เออนะฮะ
เออ
หลังสวนต่อไปนะลูกอัดเสียงร้องก่อนนะฮะแล้วก็ทำ
น่าจะดีนะใช่ไหมเออตอนพี่บอกใช่ไหม
ตามพี่แป้งตามพี่แป้งเออมันจะได้มีประเด็น
นี่แล้วก็ เอ็ม วี คุณเขาบอกว่า
เออทำไม
เอ็ม วี นี่นะคะมีการรื้อทำใหม่ด้วยนะคะก่อนที่จะออกเป็นเอ่อ เอ็ม วี ที่เราเห็นกันแบบนี้ทำไมคะ
ครับมีเวอร์ชันที่สอง
อืม
ครับผมก็เพราะว่าช่วงนั้นกระแสก็มานะครับแล้วก็
อืม
ตอนนั้นก็ยังไม่มียังไม่มีเพลงที่สองขึ้นมาครับยังยังไม่ได้เพลงที่สองเลยก็มีพี่
อืม
พี่คนหนึ่งครับเป็นเป็นทีมงานถ่ายทำมิวสิกวิดีโอนะครับซึ่ง
อืม
โดยส่วนตัวผมและก็น้องๆในวงไม่รู้จักแต่ว่าโดยผู้จัดการนะครับพี่หนุ่มรู้จัก
ค่ะ
อีกแล้ว
ครับผมแล้วก็พี่เขาเขาบอกว่า
พี่หนุ่มนี่รู้จักคนเยอะนะคุณนะเออ
โอ้โหพี่หนุ่มนี่แน่นจริง
ครับก็เห็นผลงานผลงานเห็น
กว้างขวางนะคะ
ผลงานของพี่หนุ่มที่ ทำมาให้พวกเรามีวันนี้ได้ก็ ชื่นชอบนะครับก็พูดคุยกับพี่หนุ่มว่าเอาไหมเดี๋ยวพี่จะ
ๆอืม
ถ่าย เอ็ม วี ให้อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อ่า
ในระหว่างที่ พี่หนุ่มยังไม่ได้มีซิงเกิลต่อไปครับ
อืม
จ้ะ
ผมวงหลังสวนยังไม่มีซิงเกิลต่อไป ครับผมก็เลยตกลงกันนะครับเป็นพี่ๆทีมงานอยู่ระนองสตูดิโอครับอยู่ที่ระนองเอ็ม
อืม
วี ตัวนี้ถ่ายทำที่ระนองครับพี่
อ๋อเหรอ
จ้ะโอ้บรรยากาศสวยเชียวนะคะก็ถือว่าตัวนี้ที่เราเห็นกันคือเป็นเวอร์ชั่นที่สองใช่ไหมคะอื
ครับผม ครับผมเวอร์ชันที่สอง
ม
แล้วเวอร์ชันหนึ่งไปไหนแล้วอ่ะ
เวอร์ชันหนึ่งก็ยังอยู่ครับยังอยู่ครับผม
ยังอยู่ยังอยู่
อืมนะคะ
เห็นบอกว่าปล่อยออกมา นานนานยังเห็นครึ่งเดือน
เขาบอกปล่อยประมาณเดือนครึ่งเอง
เดือนครึ่ง
ครับปล่อย
ยอดวิว
ยอดวิวตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งแสนหมื่นกว่าวิวครับ
โอ้นะคะ เรียกว่าเป็นยอดวิวที่ค่อนข้างสูงหลังจากที่ปล่อยมาแค่ประมาณเดือนกว่าๆเท่านั้นเอง
ครับผม
รู้สึกไงกันบ้างสำหรับยอดวิวขนาดนี้กับกระแสที่ได้รับ
ครับก็
นะคะ
ดีใจครับให้มีทำให้มีกำลังใจครับมีกำลังใจต่อไปครับผม
อืม อืมอืม
ก็ต้องขอบคุณขอบคุณแฟนเพลงนะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณแฟนเพลงที่ว่าเขาติดตามติดตามกันมาตลอดครับ
อืม จ้ะ
ติดตามทางเฟซครับจะเป็นเป็นส่วนใหญ่ครับผม
ครับ
อืมค่ะแล้วน้องๆด้านหลังบ้างรู้สึกไงบ้างคะที่เห็น เอ็ม วี ของเราออกมาแล้วก็ยอดวิวเยอะขนาดนี้
ก็ดีใจครับจะมี
เป็นไงคะ ค่ะ เอาไปไปอวดแม่ยัง
อวดแล้วครับ
แม่เห็นเอ็ม วี ยังอย่างเงี้ย
แม่เอ็ม วียังครับตอนนี้เต้มี เอ็ม วี แล้วนะครับเป็นของขวัญวันเด็กครับ
<laughs> อย่าไปแซวน้อง
รู้สึกดีใจ
ฮะ
ใช่ครับ มีกำลังใจในการทำเพลงต่อไปครับ
อืม
อื มแล้วเนสล่ะครับ
นัดครับ
อ๋อนัทขอ
น้องนัท <laughs> นี่น้องนัทนะคะ
ขอให้นัทครับ
ก็ดีใจครับ ก็ไม่นึกเลยฮะจะมามีแบบนี้ครับ
อืม อืม
ก็แสนกว่าวิวนี่ก็มากอยู่นะ
โอ้เยอะ
เนาะเยอะๆนี่แล้วก็นี่น้องเล็กของเรานี่น้องเนสใช่ไหมลูกอ่าเนี่ยเป็นไงบ้างคะน้องใหม่สำหรับกระแส
น้องใหม่น้องใหม่
ก็รู้สึก
ขนาดนี้
ตื่นเต้นครับ เพราะไม่เคยคิดจะได้มาถึงขนาดนี้
ตื่นเต้นจนถึง
อืม
พี่
ตอนนี้เลยตอนนี้ตื่นเต้นไหมลูก
ตื่นเต้นไหมครับลูก
ๆก็ตื่นเต้นนิดนึง
เออนิดนึงนิดนึงนิดนึงนะคะอืม
อืมมาใกล้ๆมานั่งใกล้ๆพี่เนี่ยจะหายตื่นเต้น นะอ่า
<laughs> กลัวไหมคะกลัวด้านนู้นไหมคะ ดูกลัวๆนิดนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
หนึ่ง
<laughs> แล้วมือกลองเราล่ะครับ มือกลองตื่นเต้นไหมครับรู้สึกตื่นเต้นไหมกับดีใจไหมกับยอดวิวที่มันโอ้มันมันเยอะอยู่นะแสนกว่าเนี่ยครึ่งเดือนเอง
อืม
ใช่ครับ
อืม
ตื่นเต้นนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
นิดนิดเดียวเนาะ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นนะครับ
โอเค
<laughs>
<laughs> เออ
มือกีตาร์บ้าง
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับ
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ ค่ะ อันนี้อันนี้ตอบตอบหรือจะจะตีพี่เฟย์หรือเปล่าลูกหรือยังไงเอ๊ะเหมือนจะเอากีตาร์ฟาดหน้า
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เอ้ยยัง
นะเออแล้วกระแสดีมากอืม
เห็นบอกว่าเออกระแสดีกระแสดีจนมีตอนนี้มีซิงเกิลที่สองที่กำลังเตรียมปล่อยออกมาแล้ว
ค่ะ
ครับ
เป็นเพลงแนวไหนครับสนุกสนานหรือว่าเพลงช้ากระแทกโดนๆอย่างนี้อีก
ครับก็เป็นเพลงขยับจังหวะขึ้นมาอีกครับเป็นเพลงเร็วครับตอนนี้
อ
เอาล่ะ
ครับ
ืม
บอกชื่อเพลงได้ยัง
ครับตอนนี้นะครับซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับชื่อเพลงชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องหมุนเสาด้วยอ่ะ
เอ่อ อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเหมือนเหมือนเหมือนคลื่นทีวีเอ่อเหมือนคลื่นอะไรสักอย่างนึงใช่ไหม
อ่าใช่ครับพี่ ครับผม
มันชัดอยู่แล้วอะโดยที่ไม่ต้องหมุนเสาอากาศตาม
โอ้
ครับ
ถ้า
ถูกไหม
ไม่คนโบราณจริงเนี่ยไม่รู้เนี่ยว่าต้องหมุนเสาแล้วเนี่ยตายละ ฉันยังงงเลยคุณ
อ๋อฉันลืมเดี๋ยวนี้เป็นดิจิทัล
เป็นดิจิทัลเหรออ๋อนี่คือชัดคือไม่ต้องหมุนเสา
ครับ
ไม่ต้อง
อย่างนั้น
ครับชัดเลยครับ
หมุน
โอ้ยขอบพระคุณมากค่ะ
ก็ พูดถึง <laughs> พูดถึงเนื้อเพลงก็คือยังไงครับคือเอามาเปรียบเทียบกับความรักครับคือ
จ้ะ
อืม
ความรัก สื่อเข้าไปครับคืออ่ารักของพี่เนี่ยจริงใจชัดเจนละไม่ต้องไปหมุนเสาละ
อืม
อื
จ้ะ
คือจริงใจแล้วครับพี่ให้น้องไป
ม
อืม
จริงๆครับ
แล้วเรามีเสาตรงไหนให้หมุนเนี่ย <laughs> มันเปรียบกับทีวีหนูมีเสาตรงไหนกันลูก
<laughs> อันนี้ต้องถามมือกลองครับ
ความจริงใจไง
ความจริงใจ
ความจริงใจโดยที่ไม่ต้องหมุนแล้วนะฮะ
เออนะคะ วันนี้ก็มาไทยคลับทั้งทีเนี่ยถ้าเกิดอยากจะให้ร้องเพลงนี้เนี่ยโชว์ให้เราสักนิดนึงพอเปิดเผยได้ยังคะหรือว่าอุบไปก่อน
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
พี่
ตอนนี้
เนาะได้เนาะ
หนุ่มบอกได้แล้วเนาะ
ได้นะคะ
ครับผม
พี่หนุ่มตะโกนดังมากนะฮะได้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 
อ๋อโอเคโอเคนะอ่ะอ่ะสักสักครึ่งเพลงนิดนึงนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญครับ
ครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสานะครับ
จ้ะ
ครับ
ว้าวว้าวว้าวอย่าให้ฝันไป ถ้าเธอมีใจโปรดตอบรับมา ว่าพรือและน้องสาวและชอบพี่บ่าวมากมายไม่ล่อเท่าใดแต่ความจริงใจนั้นชัดเจนไม่ต้องมุ่นเศร้าและตาเปล่าก็เห็นถึงหัวใจ รักและตาน้องสาวถ้าชอบพี่บ่าวคนนี้จัดนักกันสักทีจะรู้ว่าร้อยถึงใจไม่ใช่เสื้อผู้หญิงไม่ใช่สิ่งปืนวาย รักใครแล้วชัดเจน ชวนน้องมาอยู่หลังสวนมาช่วยพี่ทำสวนจะมาอยู่แต่สวน
เฮ้เฮ้เฮ้
โอ้
จะได้เลยจะได้ไวจะได้โดนมารักเบาหลังสวนมาชัดเจนชัดเจน ว้าวว้าวว้าวอย่าให้ฝันไป ถ้าเธอมีใจโปรดตอบรักมา ว่าพรือและน้องสาวและชอบพี่บ่าวมากมายไม่ล่อเท่าใดแต่ความจริงใจนั้นชัดเจนไม่ต้องมุ่นเศร้าและตาเปล่าก็เห็นถึงหัวใจ รักและตาน้องสาวถ้าชอบพี่บ่าวคนนี้จัดนักกันสักทีจะรู้ว่าร้อยถึงใจไม่ใช่เสื้อผู้หญิงไม่ใช่สิ่งปืนวาย รักใครแล้วชัดเจน ไม่ต้องมุ่นเศร้า
โอ้โห
โอ้โห แม่
มันมาก
แม่ยงไม่โยนเต้นกันหอบเลยนะคะตอนเนี้ย
อืม เดี๋ยวมาครั้งหน้าเอากลองเอาเบสเอาตู้แอมเอาให้เต็มเลยนะฮะ
ครับ
ไปช่วยผมยกจาก
หลังสวน
<laughs> เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ
เอ่อ คำถามต่อไปนะ
<laughs>
โอ้นานๆเขาพูดเนี่ยทำเขาทำไทยไม่เป็นเหมือนกันนะ
โอ้ย เนาะ ใช่ไหมเออพูดมาทีละอึ้งแล้วนะ
อืม เออมามาทำนองที่แบบว่าจะให้ผมมาขนาดนั้นคุณเป็นคอนวอยให้ผมไหมล่ะครับอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ไหมเออแหมแปลความหมายดีเนาะอืม
อืม
นี่เป็นเพลงแนวแบบสนุกสนานนะนะคะแล้วก็เพลงเพลงนี้เนี่ยค่ะเรียกว่า
ครับ
เอ็ม วี เนี่ยเตรียมการถ่ายทำหรือยังคะน้องลุงคะ
ตอนนี้นะครับก็กำลังเริ่มดำเนินการครับพี่
จ้ะ
ครับผมก็จะได้ดู เอ็ม วี เต็มจริงๆก็ประมาณช่วงกลางกลางเดือนกุมภาเนาะ
โอ้ยอีกไม่นาน
ครับผม
อืม
เนาะอืม
ครับผมอีกไม่นานแล้วครับ
ค่ะก็จะถ่ายทำที่จังที่ไหนยังทราบยังคะที่หลังสวนอำเภอหลังสวนเลย
ที่หลังสวนครับเพราะว่า ครับเพราะว่าเพลงนี้ ในเนื้อเพลงก็บอกแล้วครับว่าชวนน้องสาวมารักบ่าวหลังสวน
อ
อื
ครับผืม
ม
มแต่คอนโดพี่ก็มีสวนนะ
ค่ะอุ้ย สวนคงสวนครัว
สวนอะไรครับ
อื
ครีเอทีฟ
ม ผักสวนครัว
สวนครัว
เก็บพริกเก็บเกลือกัดก้อนเกลือกิน
อืม เออเดี๋ยวฮะ
คะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อ
เอาล่ะตอนนี้มีซิงเกิลที่นำมาฝากเราก็คือคาหนังคาเขา
จ้ะ
ครับ
นะครับตอนนี้มีรหัสดาวน์โหลดหรือยังครับ
ครับรหัสดาวน์โหลดของเพลงคาหนังคาเขานะครับ กดดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้า โทรออกรหัสศิลปินกดสี่สองหกครับ
ลองแหล่งใต้เลยไหม
ค่ะ เออ
อ่ะขออีกทีนะครับ
ครับ
รหัสเบอร์ดาวน์โหลดอะไรครับ
รหัสเบอร์ดาวน์โหลดเพลงคาหนังคาเข้านะครับกดดอกจันสี่เก้าหกแปดสี่เก้าโทรออกรหัสศิลปินกดสี่สองหกครับ
โอเค
ครับผม
แม่แหล่งใต้ชัดเจนเลยนะฮะแล้วติดต่อการแสดงล่ะอยากได้วงหลังสวนนะครับไปแหมไปเล่นในคอนเสิร์ตให้มันโจ๊ะโจ๊ะมันๆหน่อยติดต่อได้ที่หมายเลขอะไรครับ
เออเลยต้าชัดเจนนะ อืม
ครับติดต่อได้เบอร์ของผู้จัดการวงนะครับ
ครับ
ค่ะ
พี่ดีเจหนุ่ม
อ่าพี่
ค่ะ
ครับ
หนุ่ม
ครับผมเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้าครับ
อื
ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ม
เก้า แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้าครับ
เอาละเดี๋ยวให้
ค่ะ
น้องรุ่งเป็นคนฝากผลงานกับคุณผู้ชมกันหน่อยนะครับอยากจะ ขอบคุณใครอยากจะพูดถึงใครฝากผลงานเชิญครับเป็นภาษาใต้เลยนะครับเชิญครับ
ครับผม ครับวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆรายการที่ ยังติดตามนะครับที่ยังชมอยู่จนถึงช่วงสุดท้ายของรายการ
ไทยไทยครับ
ไทยไทยครับครับวันนี้นะครับวงลังส่วนขอฝากซิงเกิลแรกนะครับของพวกผมครับมีเพลงขานั่งขาเข้าครับและก็ซิงเกิลที่สองครับ ที่จะได้ดู เอ็ม วี เต็มๆอีกไม่นานนี้นะครับเร็วๆนี้ก็คือเพลงชัดเจนไม่ต้องมุ่นเศร้าครับขอฝากแฟนๆรายการที่กำลังติดตามชม นะครับทางบ้านนะครับขอฝากไว้ด้วยครับให้ติดตามวงลังส่วนไปเรื่อยๆครับเด็กใต้เป็นเด็กวงหนองไม้นะครับที่เพิ่งมันแกะออกจากแพมเพิร์สนะครับ
อืมโอ้ยเออน่ารักนะ
ครับก็ฝากไว้ด้วยครับและก็ติดตามได้ใน
เออ ค่ะ
YouTube นะครับก็ซิงเกิลงานเพลงของพวกเรานะครับพิมพ์เข้าไปวงลังส่วนหรือว่าชื่อเพลงนะครับขานั่งขาเข้าหรือว่าชัดเจนไม่ต้องมุ่นเศร้าครับและก็ติดต่อติดตามได้ ทาง Facebook ครับ
จ้ะ
ครับพิมพ์เข้าไปนะครับ search เข้าไปว่าวงลังส่วนครับก็จะขึ้นชื่อเฟซของนักดนตรีทุกคนครับและก็สามารถ add มาพูดคุยนะครับติดต่องานได้ครับทางเฟซก็ติดต่อได้ครับมือกลองบอกว่า
อืม
แล่แล้วช่วยแชร์ให้กันก็ได้ครับ
นี่
ครับผมในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณพี่เฟรนชิพนะครับขอบคุณพี่แป้งขอบคุณ
น่ารักเนาะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รายการไทยไทยคลับนะครับขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนครับวันนี้นะครับและก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนรายการนะครับทุกท่านนะครับที่วันนี้ให้โอกาส พวกเราวงหลังสวนนะครับมา ออกสัมภาษณ์ทีวีนะครับวันนี้ก็
อืม ค่ะ
ตื่นเต้นนะครับแต่
ค่ะ
วันนี้มาด้วยใจครับแล้วก็
อืม
มาฝากผลงานเพลงของพวกเราครับและที่สำคัญนะครับเป็นไปไม่ได้ก็ต้องขอบคุณ พี่หนุ่มสหรัฐนะครับผู้จัดการวงของเราที่ว่า ให้โอกาสพวกเรามาจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ร่วมงานกันมาทำให้พวกเรามีวันนี้นะครับมีเพลงซิงเกิลของตัวเองครับผมครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ผู้ใหญ่ได้ฟังอย่างนี้ก็คงหายเหนื่อยเนาะเพราะว่าน้องๆมีความตั้งใจ
นี่ น่ารักนะคะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มศิลปินนะคะเรียกว่าเป็นกลุ่มเยาวชนได้เลยนะเพราะว่าแต่ละคนอายุยังน้อยอยู่นะคะแล้วก็ทำผลงานเพลงออกมาเป็นแนวเพลงใต้นั่นเองนะถือว่าน่าจับตามองนะคะ
ครับ ใช่แล้วก็เพิ่งแกะจากแพมเพิร์สด้วย
ใช่นะคะวันนี้นะคะไทยไทยคลับขอบคุณมากๆกับน้องๆวงหลังสวนที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะคะขอบคุณค่
สวัสดีครับน้องๆขอบัคุณมากครับขอบคุณครับโอกาสหน้าพบกันใหม่
ขอบคุณคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมนะคะ
นะ วันนี้เดี๋ยวเรามีมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
โดนๆเนื้อหาแหมมันกระแทกใจเหลือเกินสำหรับใครที่เคยเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้คุณจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวไปดูจุดเริ่มและจุดจบของเพลงนี้นะครับค่าหนังค่าเขาจากน้องๆวงหลังสว
อืม อืม เย
น
้
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง